วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับช็อตเอสเปรสโซ่กันให้มากขึ้นนะครับ How to Dialing in Espresso by The Caffeine Fix ครับ สวัสดีครับ ผมชินเจ้าของร้าน The Caffeine Fix Coffee Community ครับ จากคลิป YouTube ที่ลงไปนะครับ ก็มีเพื่อนๆ พี่ๆ หลายๆ คนถามเข้ามาว่าช็อตเอสเปรสโซ่ควรทำยังไง ratio เท่าไหร่ หลายๆ คนอาจจะยังไม่เข้าใจการทำช็อตเอสเปรสโซ่แล้วก็ยังไม่มีไอเดียในการทำช็อตเอสเปรสโซ่วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับช็อตเอสเปรสโซ่กันให้มากขึ้นนะครับ การ Dialing in Espresso คือการเช็คคุณภาพของช็อตเอสเปรสโซ่ในทุกๆเช้าและในทุกๆวันครับ เป็นหน้าที่ของบาริสต้าที่ต้องทำเป็น routine กระบวนการคั่วกาแฟ มันจะมีการใช้ความร้อน และจะมีแก๊สเข้าไปในเมล็ดกาแฟ การคายแก๊สของเมล็ดกาแฟ จะทำให้รสชาติเมล็ดกาแฟเปลี่ยนแปลงในทุกๆวัน ฉะนั้นหน้าที่สำคัญของบาริสต้าคือการเช็คคุณภาพของช็อตในทุกๆวัน ว่าในวันนั้นๆช็อตมีรสชาติที่ดี แล้วเราจะสามารถดึงรสชาติที่ดีนั้นออกมาอย่างไร หรือช็อตเราเริ่มมีรสชาติที่ไม่ดีออกมา เราจะทำให้รสชาติที่ไม่ดีหายไปยังไง มาเรามาดูกันเลยว่า The Caffeine Fix เราเช็คช็อตยังไงทุกเช้า อันดับแรกเรามาเข้าใจกับเมล็ดกาแฟที่เราจะใช้กันก่อนแล้วกันนะ วันนี้เราจะใช้ Asian Blend นะครับของทางร้าน เราเข้าใจเมล็ดกาแฟแล้วต่อมาเรามาเข้าใจว่าปัจจัยของการสกัดเป็นแบบไหนนะครับ ปัจจัยหลักๆก็มีอยู่ สี่ อย่างนะครับ ที่ร้านใช้ก็จะมี dose yield time แล้วก็ pressure นะครับสำหรับ manual espresso dose ก็คือกาแฟที่เราเอาเข้า ส่วน yield ก็คือน้ำกาแฟที่เราเอาออก time ก็คือเวลาที่เราสกัด สุดท้ายก็คือการ pressure ก็คือการใช้แรงดันบาร์ การกดการสกัดนั่นเอง สี่ ปัจจัยนี้เราจะให้เรื่อง time เป็นปัจจัยรองนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้กำหนดช็อตเอสเปรสโซ่ของเราว่าเราจะสกัดออกมาภายในระยะเวลาเท่านี้ แต่เราจะใช้เป็น guideline ในการทำแต่ละช็อตว่าช็อตนี้มันสกัดที่นานไปไหมช็อตนี้มีระยะเวลาสกัดที่เร็วไปไหมอ่ะต่อไปเราเข้าใจปัจจัยกันแล้ว เรามา set ไอเดียเอสเปรสโซ่เราดีกว่า set target เราว่าเราอยากได้เอสเปรสโซ่แบบไหนนะครับของทางร้านก็จะใช้ ratio ที่ หนึ่งต่อสอง นะครับ ก็เป็นเอสเปรสโซ่พื้นฐานเลยนะครับ เพราะว่าเหมาะกับกาแฟตัวนี้ไม่เข้มเกินไปแล้วก็ไม่จางเกินไป มาเริ่มกันเลย เราได้กาแฟมา สิบแปด กรัมแล้ว ยิวที่เราใช้เราจะออกประมาณ สามสิบหก อันนี้คือการ pressure นะครับ ผมจะใช้แรงดัน เก้า บาร์อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้รสชาติกาแฟ stable มากที่สุดนะครับ อันนี้ได้แล้วนะครับช็อตเอสเปรสโซ่ เห็น crema วาวๆไหมครับ Pressure ของผมเมื่อกี้ผมจะมีการ pre-infusion ช่วงแรกนะครับ ประมาณ หนึ่ง กรัมนะครับ หนึ่ง กรัมหรือประมาณ สิบถึงสิบห้า วิ จะใช้ประมาณ สองถึงสาม บาร์ แล้วก็จะกดลงไปที่ เก้า บาร์ ลาก เก้า บาร์ ยัน สามสิบหก กรัมเลยนะครับ อันนี้จะเป็น ratio ที่ร้านใช้การชิมช็อตเอสเปรสโซ่ เราจะใช้ช้อนคนก่อน ต่อมาชิม ช็อตเอสเปรสโซ่หนึ่งช็อตจะชิมได้ประมาณ สองถึงสาม sip นะครับ sip แรกอยากให้ทุกคนโฟกัสกับ taste balance โดยรวมองค์ประกอบรวมในปากคือ หนึ่ง acidity balance sweetness body นะครับเนาะว่าโดยรวมมัน balance ไหมในปาก มันมีอะไรโดดเด่นมากกว่ากันไหม sip ที่สองเราจะเริ่มโฟกัสกันแล้วว่าเปรี้ยวเปรี้ยวคล้ายผลไม้อะไร หรือหวานหวานคล้ายอะไรนะครับ ตัวนี้ก็เท่าที่ผมชิมก็ หวานเหมือนเหมือนคาราเมลนะครับ ต่อมาก็เป็น after taste รสชาติคงค้างในปากเนาะจะเป็นประมาณแบบ เหมือนเราอมช็อกโกแลตอยู่ after taste หวานหวานไม่หวานง่ายๆเลย ถ้าเราดื่มน้ำตาม แล้วกลืนลงไปเรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันหวาน อันนั้นแสดงว่าช็อตของเราอ่ะค่อนข้างหวาน โดยรวม character ที่เราสกัดออกมาก็ค่อนข้างตรงกับ character กาแฟ blend ของทางร้านเราเนาะที่เราใช้เป็น base หลักนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากรู้ว่าเอ้ยกาแฟไหนเราควรใช้ ratio อะไร เราอาจจะเริ่มต้นที่เป็น ratio ที่เป็น basic ก่อนละกันนะครับเอออาจจะเริ่มที่หนึ่งต่อสองเนาะแล้วก็ชิม ชิมดูว่ารสชาติออกมาเป็นยังไงเนาะ taste balance flavor แล้วก็ after taste นะครับเนาะหลักๆเลยว่า เอ๊ะช็อตเอสเปรสโซ่เนี้ยมันเป็นยังไง ถ้าสมมุติมันชิมออกมาแล้วอยู่ในทิศทางที่เปรี้ยว เราอาจจะสันนิษฐานได้ว่าช็อตนั้น under extraction นะครับ หรือถ้าชิมออกมาแล้วมันค่อนข้างที่จะขม มีความเข้มข้นของ body ที่สูงเนาะเราอาจจะสันนิษฐานได้ว่าช็อตนั้นอะ over extraction วิธีการแก้เราก็อาจจะพิจารณาเรื่องเบอร์บด เวลาเราปรับแก้ช็อตนะครับ ผมอยากให้ fix ปัจจัย แล้วก็แก้แค่ทีละปัจจัยเนาะแก้ปัจจัยเดียวก่อนเนาะสุดท้ายนี้ผมอยากให้ทุกคนนำไอเดียของทางร้านไปปรับใช้ กันดูนะครับเพื่อจะได้ช็อตเอสเปรสโซ่ที่มีความกลมกล่อมแล้วก็สามารถนำไป mix กับเมนูต่างๆ ได้อร่อยมากยิ่งขึ้น และสำหรับ ท่านใดที่สนใจ รู้ให้ลึกมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ทางร้านเรามีจัดเวิร์กช็อปแอบกระซิบว่าเรากำลังเริ่มทำห้องเวิร์กช็อปใหม่นะครับ ทักมาได้หรือ add มาได้ที่ลิงก์ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอไว้ให้เนาะอยากเรียนรู้เรื่องกาแฟให้ลึกมากขึ้น อยากมีการแชร์ประสบการณ์ หรือเข้าใจกับกาแฟมากขึ้น สามารถเข้ามา join Workshop กับเราได้นะครับ ที่ลิงก์นี้เลย สุดท้ายนี้ฝากช่อง The Caffeine Fix ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าคอนเทนต์ดีๆ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่พี่ทำเมื่อกี้เหรอ
อร่อยมาก ยาฮูยาฮู